ก็สวัสดีพี่น้องทุกท่าน วันนี้ก็มานะ พบปะพี่น้องช่วง เที่ยง น่าจะเป็นเวลาเที่ยง เมื่อ2 วันก่อนเราได้พูดถึง มังกรฟ้านะฮะก็คือเกี่ยวกับเรื่อง ลอตโต้ ก็ มีเขาเรียกว่ามีตัวละครนะครับในการที่ ทำให้เรื่องนี้มัน ปรากฏขึ้น นะครับก็ ถือว่า ทุกคนให้ความสนใจนะครับ ผมก็ไม่ได้รู้รายละเอียดดีเทลอะไรที่เขาไปไล่เรียงกันนะฮะ แต่พอดี ได้ฟังมันเกิดจากคลิปนะฮะ มีการ ไป มีคลิปออกมาแล้วก็มีการ พูดถึงคลิปนะฮะแล้วก็ คนที่เขาคิดว่านะคิดว่าเป็นเสียงของคนนั้นนะฮะ ไม่ได้หมายความเป็นเสียงของเขานะครับ แต่ท่านก็ออกมา ยอมรับนะครับว่าคนที่อยู่ในคลิปเป็นใครนะฮะ ผมสนใจประเด็นนี้ ประเด็นตรงที่ ท่านไม่ได้ปฏิเสธว่าไม่ใช่เสียงท่านนะฮะแต่ว่าท่านจะปฏิเสธแล้วแต่นะฮะอันนี้ไม่ได้ว่ากัน แต่ผมกำลังสนใจตรงที่ว่า เสียงที่พูดอยู่นั้นน่ะ เขาบอกว่า เขาล้อเล่น ทีนี้ เราคงไม่รู้หรอกครับว่าท่านพูดมีเจตนาอะไร นอกจากเจ้าตัวสองคนที่คุยกัน นะฮะจะเป็นคนรู้ว่าที่พูดนั้นล้อเล่นหรืออย่างไรอันนี้นะฮะ ก็เป็นคำถามที่สังคมไทยตั้งคำถาม นะครับ ผมก็เลยมานึกถึงเราว่า ถ้าเราคงไม่ไปฟันธงนะครับว่าท่านพูดจริงหรือล้อเล่นอะไรนะฮะแต่ผมจะมาเล่าในมุมมองของการพูดถึงการพูดนะครับ แล้วก็ พระพุทธเจ้าให้หลักการการพูดไว้อย่างไรนะฮะอันนี้ก็คือ ถ้าสมมุติว่ามันไม่ล้อเล่นมันจะเป็นยังไงและถ้าเป็นล้อเล่นจะเป็นยังไงนะฮะ อันนี้ไม่มีใครรู้นะฮะแต่ว่ามันมีหลักการ ที่จะพอจะรู้ว่าเรื่องนั้นพูดจริงหรือล้อเล่นอยู่นะฮะ อันนี้ที่ต่างว่าเป็นล้อเล่นนะฮะก็เป็นล้อเล่นนะฮะสิ่งที่ท่านพูดไป แต่ทีนี้ผมกำลังจะพูดองค์ประกอบของการ พูด แล้วบอกว่าไม่ได้พูดนะฮะหมายความว่าคือพูดโกหกอันนี้ฮะอันนี้เข้าใจง่ายๆนะฮะ คือหลักของการ พูดแล้วมันสรุปได้ว่ามันเป็นโกหกมันต้องมีองค์ประกอบนะฮะไม่ใช่พูดไปแล้วนี่จบเลยไม่ใช่นะ มันจะมีองค์ประกอบอยู่นะฮะ หนึ่งคือ มีเจตนาที่จะ โกหก ต้องมีเจตนาก่อนนะครับ คือโอ้สมมติว่ามีคนมาถามว่าเรื่องนี้เราได้ทำไหม ทีนี้ก็คือถ้าสมมุติว่าเราจะโกหกเราก็ต้อง บอกว่าเอาเรื่องนี้ไม่ได้ทำ พอพูดไปปุ๊บ จริงๆเราทำนะ แต่เราบอกว่าเราไม่ได้ทำยังไม่ได้บอกยังไม่สำเร็จนะฮะ มันต้อง คิดและก็ผ่านการคิดแล้วนะอันที่สองก็คือพูดออกไป พูดออกไปเลยว่าเอ้ยแล้วนี่เราไม่ได้ทำนะ มันเป็นล้อเล่นเป็นอะไรก็ว่าไป ทีนี้ก็ยังไม่ครบองค์ประกอบนะถ้ามันจะครบองค์ประกอบก็คือ คนที่ฟังนั้นน่ะ เชื่อ ต้องเชื่อด้วยนะฮะ ถ้าเมื่อไหร่เขาฟังแล้วเชื่อว่าเราพูด องค์ประกอบของการพูดโกหกครบเลย ถือว่าโกหกสำเร็จ นะถือว่าโกหกสำเร็จนี่คือลักษณะว่า เราจะไปบอกใครว่าเอ๊ะพูดโกหกหรือเปล่านู่นนั่นนี่นี่มันมีองค์ประกอบอยู่นะฮะ องค์ประกอบของมันก็คือว่าอันดับแรกเลยเจตนานะฮะพูดเรื่องที่ไม่จริงก็คือพูดอีกอย่างหนึ่ง ทำอีกอย่างหนึ่งนะฮะ เสร็จแล้วพอพูดออกไป คนรับรู้ได้รับฟังนะแล้วเชื่อด้วย เชื่อตามที่เขาพูดนะ ก็ถือว่าองค์ประกอบครบนะ หลักของ เขาเรียกคำพูดที่จะบอกว่าพูดเรื่องเป็นการโกหกนะ ก็จะเข้าองค์ประกอบนะครับ อันนี้คือจริงๆก็มี เขาเรียกอะไรนะ หาอ่านได้นะฮะสิ่งที่เราให้ฟังก็ไม่ใช่เรื่องอะไรมาก ยุ่งยากมากมายในการที่จะเข้าใจนะฮะ ทีนี้ ใครจะเป็นคนรู้ได้ว่าเราพูด พูดเล่นล้อเล่นหรือพูดเรื่องจริง โอ้อันนี้ผมว่า ไม่มีใครรู้เลยนะ มันต้องเป็นเจ้าตัวสองคนในคุยกันต้องเป็นสองคนนี้นะเท่านั้นนะคนอื่นไม่มีสิทธิ์รู้เลยนะ หรือว่าคนนั่งอยู่ข้างๆรอบๆข้างๆก็อาจจะได้สัญญาณนะแต่จริงๆแล้วคนที่พูดกันสองคนจะรู้ว่า จะรู้เลยว่าพูดเรื่องจริงหรือล้อเล่น อันนี้ก็คือผมเห็น ในสื่อนะในสื่อในกระแส ช่องทีวีนี่แหละเขาก็ ตั้งคำถามกันว่ามันล้อเล่นจริงเหรอ ดูน้ำเสียงดูโทนน้ำเสียงต่ำวิเคราะห์น้ำเสียงด้วยนะ ผมก็บอกว่าโอ้ท่าน รู้สึกว่าจะเขาเรียกว่าอะไรมีความเขาเรียกละเอียดอ่อนในการที่ฟัง ซึ่งผมมาพูดนี้ผมไม่ได้ มาบอกว่าท่านพูดจริงหรือรู้เล่นล้อเล่นนะแต่มาเล่าให้ฟังว่า ลักษณะของการที่เราพูดหรือใครก็ตามที่พูดออกไปแล้ว ถ้าเราจะโกหกนะองค์ประกอบของการพูดโกหกนะมันประกอบด้วยองค์ประกอบอะไรซึ่งผมก็ไล่เรียงให้ฟังไปแล้ววันนี้นะครับ ก็มาพบปะกันตามปกติของพี่น้องนะครับก็คือ มีอะไรที่ ติดใจนะครับมีอะไรอยากจะเล่าผมก็มาเล่าให้ฟังนะครับ ก็อาจจะถูกผิดบ้างเนื่องจากว่าก็ไม่ได้เปิดตำรามานานแล้วนะ <laughs> องค์ประกอบของการพูดโกหกนะฮะก็เอาเรานะครับบางคนถามว่าจะทำอะไรผมบอกเราว่าประมาณนี้ส่วนถ้าท่านอยากจะได้ละเอียด พิมพ์เข้าไปใน Google หรือไปเปิดในพระไตรปิฎกก็จะได้ข้อมูลที่ชัดเจน 100% นะครับ ก็ถือว่ามาพบกัน ในช่วงเย็นๆขออภัยช่วงเที่ยงๆนะฮะบ่ายๆก็เบาๆนะครับวันนี้ว่า ถ้าเราทำอะไรนะฮะที่มีผลกระทบต่อคนส่วนมาก ก็เขาเรียกว่าต้องระมัดระวังนะครับต้องระมัดระวังโดยเฉพาะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ในสังคมเนี่ยถ้าเราทำอะไรไปแล้วเนี่ยมันมีผลกระทบต่อคนหมู่มาก นะครับ เราไม่ใช่แค่ คนคนหนึ่งนะฮะเราไปอยู่ในฐานะของผู้บริหารประเทศโดยเฉพาะผู้นำประเทศเนี่ย ถ้าพูดไปแล้วไม่ได้ทำตามที่พูด ส่วนใหญ่นะครับในประเทศที่พัฒนาแล้ว เขาจะรับผิดชอบในคำพูดที่เขาพูดไปเขาจะทำยังไงครับเขาจะแสดงออกโดยการรับผิดชอบหรือคือการไม่ดำเนินการในกิจกรรมที่ยืนอยู่ตรงนั้นก็คือลาออก อันนี้ก็ฝากไว้ว่าเป็น สิ่งที่สังคมไทยหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในเมืองไทย ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องนี้นะครับ โอเควันนี้คง พอเพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้าพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ